ความขี้เกียจอ่ะมันง่ายมาก ขยันเมื่อไหร่เหนื่อย ชื่อโบนะคะ ปัจจุบันก็อายุ สี่สิบเอ็ด ย่างเข้า สี่สิบสอง แล้วค่ะ ก็เป็นอาจารย์ประจำค่ะ อยู่ที่ภาควิชานิเทศศิลป์ที่ลาดกระบังค่ะ มีสตูดิโอค่ะ ก็คอยดูแลเรื่องงานดีไซน์ออกแบบกราฟิกค่ะ วัยรุ่งอ่ะ มันน่าจะเป็นช่วงอายุหรือช่วงเวลาเวลาหนึ่งเนี่ยแหละ มันหลายๆองค์ประกอบมาเอ่อเกื้อหนุนกัน เอ่อสนับสนุนให้ช่วงเวลานั้นน่ะ มันอาจจะมีแต่สิ่งที่ดีๆ น่าจะเป็นช่วงที่ทำงานเยอะๆมากๆค่ะ ก็มีทั้งทำเวิร์กช็อปด้วย
เป็นคุณครูด้วย มีงานประจำด้วย งานฟรีแลนซ์ด้วย project manager ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
หลายหน้าที่ <laughs> เราคิดว่าสำคัญคือการ manage เวลา สมมติว่าเรามีก้อนเค้กก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าในเมื่อชีวิตทุกคนเราว่ามันไม่ได้ทำแค่หน้าที่เดียว ก้อนเค้กเนี้ยต้องถูกแบ่งใช่ปะ เราจะทำก้อนเค้กที่มันแบบเสี้ยวเนี้ยให้มันมีศักยภาพยังไงให้มันเต็มที่มากที่สุด แต่แน่นอนเวลามันถูกหั่นไปอะ ต่อให้งานมันเยอะอะ ด้วยกำลังด้วยนะ เออกำลังพลังหรือตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย มันพุชให้เราแบบทำหลายๆอย่างแบบนั้นได้อะ ประมาณนั้นค่ะ เอ่ออาจจะนึกถึงตอนที่เรียนเรียนปอเอก แน่นอนมีความอดทน เอาชนะใจตัวเองให้ได้ คือความขี้เกียจอ่ะ มันง่ายมาก ขยันเมื่อไหร่เหนื่อย แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาไปกว่านี้ มันต้องแลก มันต้องเสียสละในช่วงเวลาหนึ่ง เราอาจจะต้องเสียสละความสุขเพื่อที่จะทำงานส่วนนี้ให้เรียบร้อย ให้เสร็จในขณะที่คนอื่นกำลังสบาย ฉันลำบาก ฉันเหนื่อย ฉันร้องไห้ แต่หลังจากนี้ มันยิ้มอะ ต้องอดทนอะ part หนึ่งอะของชีวิตแค่นั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ได้ ความเข้มแข็งในใจอะ เราว่ามันมา ถ้าเราอยากได้เป้าหมายนี้มากพออะ มันจะยอมเสียสละหลายๆอย่าง เพื่อที่จะให้ได้เป้าหมายที่เราตั้งไว้จริงๆ